ผมมาจากตู้ฟักไข่ตาไก่ไทยนะครับ จะมา สอนเพิ่มเติมนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนที่เริ่มเริ่มตั้งค่าไปนะครับ ตั้งค่าไปที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ความอุณหภูมินะครับ แล้วก็เปิดทิ้งไว้ ตอนนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ จะเห็นว่าเวลาตอนนี้เหลือหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่นาทีครับ แสดงว่าเปิดเครื่องไปแล้วประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าอันนี้ครับ ความชื้นเนี่ย มันจะอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆทางผู้ผลิตแนะนำมาว่าความชื้นต้องอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้ผมจะมาสอนนะครับว่าจะเพิ่มความชื้นยังไงนะครับ ง่ายมากครับ เตรียม กล่องนมนะครับ ใส่น้ำอยู่ข้างใน หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือ เราต้องใช้อันนี้คู่กันครับ อันนี้เติมน้ำเข้าไปนะครับ เข้าไปในถาด มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องด้านข้างตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ ชั้นหนึ่ง ให้เรา แหย่ตรงนี้เข้าไปแล้วบีบน้ำนะครับ จนกว่าความชื้นได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องนี้จริงๆมีไว้เพื่อสำหรับเวลา ไข่เริ่มใกล้จะฟักเนี่ย เขาจะไม่ให้เปิดฝานะครับ เพราะว่าลูกเจี๊ยบจะจะตาย ก็คือจะมีปัญหาในการฟักนะครับ โอกาส ฟักยากครับ เขาเลยทำรูข้างๆตัวนี้ครับ เติมน้ำเข้าไป เพราะถ้าเกิดเมื่อเราเปิดฝาเนี่ย ความชื้นมันจะหายไป อ่า เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ อันนี้ ให้เราเมื่อกี้ หกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ น้ำเข้าไปนะครับ ผมใส่ไปสองอัน อ่า อันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อย อันนี้คือใส่น้ำนะครับ เห็นว่าจะมีอยู่ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าความชื้นเมื่อกี้ ห้าสิบ กว่า ห้าสิบหก นะครับ จะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับ หลังจากเราเติม เติมน้ำเพิ่มความชื้นเข้าไปนะครับ ไอความชื้นตัวนี้ครับ มันจะค่อยๆขึ้นครับ อ่า นะ เริ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบแปด แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ทางผู้ผู้ผลิตแนะนำว่าความชื้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอันนึงก็คืออุณหภูมิเนี่ยครับ เราตั้งจะตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดหก นะครับ อันนี้ตอนใช้งานเริ่มแรกเนี่ยให้เราวอร์มเครื่องสักประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีก็ได้ครับ เพื่อให้อุณหภูมิตัวเนี้ยเริ่มที่จะคงที่ไม่สวิงมากเกินไป เพราะว่าตอนที่เราเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ย อุณหภูมิมันจะวิ่งไปถึง สามสิบแปด กว่าเลย แล้วมันจะมีเสียงเตือน เพราะว่าไอตัวฮีเตอร์เนี่ยมัน มันเพิ่งยังไม่ทันวอร์มเครื่อง ยังไม่ทันอุ่นเครื่อง มันก็ เหมือนเร่งความร้อน เกินกับเกินที่เราตั้งค่าไป อันนี้พอเราเปิดปุ๊บอุณหภูมิก็จะ สวิงน้อยลง